เอามาก็คือ เพื่อไปถึงที่คุณนะครับแล้วเราจะมีการ ตอนนี้ที่เราจะ
เวลาที่ดีมากเลยนะคะได้เวลาแล้วนะคะเรานับพร้อมกันเลยนะคะ 5 4 3 2 1
แข่งขัน ของปทุมธานีนะครับ ผมเห็นการทำงานของเขาตั้งแต่วันแรกที่มาคุยกันจนถึงวันนี้ ไฟไม่เคยตก ไฟบวกเพิ่มทุกวัน
ท่านดร.อภิวัฒน์ ศิริเดชวราวงศ์ นะครับ เราตั้งใจที่จะก้าวสู่มาตรฐานใหม่ ของรถจักรยานยนต์ของการเดินทางนะครับจุดแข็งของที่นะครับเป็น CEO ของวีด้าแต่น้องๆในภาษาไทยเรียกว่าพี่อยู่ ครับวีด้าเราขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเจริญเจริญนะครับโอ้ขอบคุณมากครับท้ายสุดเดี๋ยวผมขอเรียนเชิญ ท่านดร.นิวัฒน์กล่าวอวยพรสักนิดนึงนะครับเรียนเชิญครับ
นะคะในการเปิดศูนย์ของ วีด้าของเราที่รังสิตนะคะขอเชิญค่ะ
สาม ขอบคุณครับ สอง อีกรูปหนึ่ง หนึ่งสอง แล้ว
คือจริงๆจังหวัดปทุมเป็นจังหวัดที่เศรษฐกิจดีมากนะครับแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่เนี่ยก็ให้ความสนับสนุนนะครับในเรื่องของการ รักโลกร้อนนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยซึ่งตอนนี้เป็นหัวข้อสำคัญนะครับทางวีด้าเนี่ยก็คิดว่าอันนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับซึ่งเรามีโอกาสได้มาบริการกับพี่น้องชาวปทุมธานีนะครับได้ใช้รถที่มีคุณภาพนะครับผลิตโดยคนไทยนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยก็ช่วยประหยัดพลังงาน ทางที่ปทุมธานีเนี่ย เป็นสาขาวีด้าที่ปทุมธานีเป็นสาขาแรกในภาคกลางนะครับแต่ในขณะเดียวกันตอนนี้เราก็มีให้บริการ เตรียมเปิดตัวในภาคเหนือภาคใต้เราเปิดตัวไปแล้วที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับก็เป็นโครงการมหาวิทยาลัยสีเขียวนะครับให้น้องๆนักศึกษาเนี่ยใช้รถไฟฟ้าเพื่อช่วยกันรักสิ่งแวดล้อมนะครับจุดเด่นของรถวีด้าเนี่ยก็คือเรา มีศูนย์บริการเราผลิตในเมืองไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริการหลังการขาย เราจะมีความพร้อมเรื่องอะไหล่ต่างๆนะครับ แล้วโมเดลของวีด้าทุกรุ่นนะครับ เราผ่านสถาบันยานยนต์ สถาบันไฟฟ้านะครับ สามารถจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกได้ ใช้บนถนนได้เหมือนรถปกติเลยครับ ก็ศูนย์วีด้าปทุมธานีเนี่ยก็ยินดีต้อนรับนะครับ อยากให้พี่น้องชาวปทุมธานีเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ มาลองขี่รถของวีด้านะครับ และท่านจะได้รับประสบการณ์ใหม่นะครับ ขับขี่ปลอดภัยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยก็ช่วยประหยัดพลังงาน ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องนะครับ ศูนย์เราเนี่ยอยู่ตรงข้ามตลาดนานาเจริญนะครับ เดินทางสะดวก มีที่จอดรถนะครับ สามารถทดสอบการขับขี่ได้นะครับ ยินดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ